กดไปที่พี่กดไปที่
สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมเล่นเกม Free Fire หนึ่งหนึ่งกับเพื่อนนะครับ มาดูกันนะว่าผมจะชนะหรือจะแพ้นะครับ ทุกคนมาดูกัน ฝั่งนู้นเลือกปืนก่อนนะครับทุกคน นะครับทุกคนตามผมเลือกปืนบ้างนะครับ แหมปืนนี้แล้วกัน อ้าว ก็ฝั่งนู้นเลือกปืนนะ เลือกสไน ผมใช้สไนไม่เป็นอะทุกคนฝั่งนู้นเลือกทำที่จุดผมแล้ว <laughs> ผมใช้สไนแย่มากทุกคน ผมใช้สไนไม่เป็นอ่ะ ไม่ใช่คือทำคอนเทนต์เลย นะ โอ้โห ผมก็คงอยาก โอ้โหแล้วว่าชนะไหมใช่ เขารู้จุดอ่อนผมอ่ะ ผมจะชนะคนที่รู้จุดอ่อนผมยังไงอ่ะ ผมไม่ถนัดสไน ผมไม่ถนัดสไนทุกคน ฝั่งเราไม่ได้มีสิทธิ์ได้เรียกสไนแล้วทุกคน เสร็จผมนี่ การนี้มาแน่ทุกคน เอ้า อะไรทุกคน อ่าเราแพ้แล้ว มาทุกคน เดี๋ยวมาลองดูอีกรอบนะฮะ คือ <laughs> ฟังลักษณะมาผมไม่มีทางสู้ได้เลยอะทุกคน ผมเลือกปืนก่อน <laughs> ผมเขียนโยนมีด นี่ได้ใช้มีดละ ฮ่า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 ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ทุกคน รอบสองผมจะชนะไหม มาดูกัน เอ้า มาตอนไหนอะ ไม่เห็นอะ เขายังใช้แกล้งแบบเออออกจากทุกคน ฝั่งนู้นเลือกปืนเนี้ยอย่าเลือกชนะนะ <laughs> ผมขออย่างเดียวคือไม่เลือกชนะเพราะผมใช้ชนะไม่เป็น ใครที่หนึ่งหนึ่งกับผมก็ขอหนึ่งหนึ่งกันได้นะทุกคน แต่ <laughs> ขออย่างเดียวอย่าเลือกชนะให้ผมผมใช้ชนะไม่เป็น อ่ะ มาทุกคน อ่ะ วันนี้ผมต้องชนะให้ได้ ไม่ใช่จากชีวิตไว้สองรอบ ทุกคนผมจะแพ้อีกแล้วอ่ะ ยาวชนะยาวชนะยาวชนะ อ่า อืม ว้าวเขาอีกแล้วอ่ะ ใครชอบคลิปนี้อ่า ใครอยากอ่าเล่นกับผมก็อ่าทักมาก็แอดมาได้นะครับ คิว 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 เอส มา เนี่ยใครอยากเล่นกับผมแอดมาได้นะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับทุกคน
I'm the undying flame.
แล้วไว้เจอกันใหม่ทุกคนขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันใหม่